มนุษย์เรามักมองหาคำตอบจากโลกภายนอก เราต้องการรู้ว่าอะไรทำให้บางคนประสบความสำเร็จ อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งและความสุข แต่แท้จริงแล้วคำตอบของทุกสิ่งไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในตัวเราเอง การเดินทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่การค้นหาสิ่งที่เรายังไม่รู้ แต่เป็นการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว วันหนึ่งเราอาจต้องเผชิญกับความสงสัยในตัวเอง เราอาจตั้งคำถามว่าฉันคือใครฉัน ต้องการอะไรจากชีวิต หลายคนเชื่อว่าคำตอบเหล่านี้สามารถพบได้ในหนังสือ ในสัมมนาหรือในการเรียนรู้จากผู้อื่น แต่ความจริงก็คือคำตอบเหล่านั้นอยู่ภายในตัวเราเองตั้งแต่ต้น ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรอบข้าง สังคมกำหนดว่าเราควรเป็นใคร ควรทำอะไร และควรเดินไปในเส้นทางไหน แต่ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเดินตามคนอื่น แต่เกิดจากการที่เราเข้าใจตัวเอง ใครคือตัวเราคำถามสำคัญที่ต้องตอบให้ได้เมื่อถูกถามว่าคุณคือใคร คนส่วนใหญ่มักตอบด้วยชื่อของตนเอง อายุ หรืออาชีพที่ทำอยู่ แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงป้ายกำกับ เป็นแค่เปลือกนอก ตัวตนของเราไม่ได้ถูกนิยามด้วยสิ่งภายนอก แต่ถูกกำหนดจากภายใน เรามีร่างกายแต่ร่างกายไม่ใช่ตัวเรา เรามีชื่อแต่ชื่อไม่ใช่ตัวเรา แล้วตัวเราคืออะไร นักปรัชญาและนักคิดที่ยิ่งใหญ่ต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามนุษย์มีอยู่ในสามระดับ นั่นคือระดับจิตวิญญาณระดับปัญญาและระดับร่างกาย มนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงร่างกายที่เราเห็นจากภายนอก แต่เรามีสามระดับของการดำรงอยู่ ซึ่งทำงานร่วมกันและส่งผลต่อชีวิตของเรา ระดับจิตวิญญาณ แก่นแท้ของตัวตน ระดับที่ลึกที่สุดของมนุษย์คือ จิตวิญญาณ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของศาสนาแต่เป็นแก่นแท้ของตัวตน เป็นส่วนที่เชื่อมโยงเรากับแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งคุณมีแรงบันดาลใจที่ดูเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่ง นั่นคือลักษณะของพลังจิตวิญญาณที่ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า เราถูกสร้างมาเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงระดับจิตวิญญาณของตัวเอง พวกเขาใช้ชีวิตแบบกลไก ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ตรงนี้ นักคิดระดับโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และสตีฟ จ็อบส์ต่างเชื่อว่าการเชื่อมโยงกับระดับจิตวิญญาณของตัวเองเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ เพราะเมื่อเรารู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร เราจะมีพลังขับเคลื่อนที่ไม่มีวันหมด ระดับปัญญา พลังแห่งการคิดและตัดสินใจ มนุษย์มีสิ่งที่สัตว์ไม่มีนั่นคือความสามารถในการใช้ปัญญา เราสามารถคิดวิเคราะห์และเลือกแนวทางชีวิตของเราได้ แต่ในโลกปัจจุบันคนส่วนใหญ่มักปล่อยให้สิ่งแวดล้อมเป็นตัวกำหนดความคิดของพวกเขา เราดูข่าวเชิงลบและเชื่อว่าทุกอย่างแย่ลง เราฟังคำวิจารณ์ของคนอื่นและปล่อยให้มันกัดกินความมั่นใจของเรา เราเดินตามกระแสสังคมโดยไม่ตั้งคำถามว่านี่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือไม่ แต่แท้จริงแล้วเราควบคุมความคิดของเราได้ และเมื่อเราควบคุมความคิดของตัวเองได้เราก็ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ อยากให้ลองสังเกตว่า ทุกวันนี้คุณคิดถึงอะไรบ่อยที่สุด ความคิดเหล่านั้นเป็นบวกหรือลบ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆทุกวัน ระดับร่างกาย ภาพสะท้อนของจิตใจ ร่างกายของเราเป็นเพียงเครื่องมือที่ทำตามคำสั่งของจิตใจ ทุกสิ่งที่เราคิดและรู้สึกจะสะท้อนออกมาทางร่างกาย เคยสังเกตไหมว่า เมื่อเรามีความสุขร่างกายจะรู้สึกเบาสบาย เมื่อเราเครียดเราจะรู้สึกปวดหัวปวดไหล่หรือเหนื่อยล้า เมื่อเรามองโลกในแง่ลบเราจะรู้สึกหนักอึ้งและไม่มีแรงบันดาลใจทำอะไรเลย นี่คือเหตุผลที่การพัฒนาตนเองต้องเริ่มจากภายใน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่สามารถเปลี่ยนแค่พฤติกรรมภายนอกได้ แต่ต้องเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของเราก่อน มนุษย์ที่มีความสุขและประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่มีร่างกายแข็งแรงที่สุดหรือฉลาดที่สุด แต่คือคนที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างทั้งสามระดับของตัวเอง หนึ่ง ตื่นรู้ถึงระดับจิตวิญญาณของตัวเอง ถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาเพื่ออะไร สอง ฝึกควบคุมความคิดและปัญญา เลือกคิดในเชิงบวกและไม่ปล่อยให้สิ่งแวดล้อมควบคุมเรา สาม ดูแลร่างกายให้แข็งแรง เพราะร่างกายที่ดีจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรานำศักยภาพที่แท้จริงออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราหลอมรวมทั้งสามระดับเข้าด้วยกันเราจะพบพลังที่แท้จริงของตัวเอง และสร้างชีวิตที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง แต่ในโลกปัจจุบันเรามักถูกดึงดูดไปที่โลกภายนอก ให้ความสำคัญกับวัตถุ และปล่อยให้สิ่งรอบตัวควบคุมความคิดของเรา นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบปฏิกิริยามากกว่าการใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย ความสำเร็จไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโชคชะตา แต่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา และสิ่งที่เราปล่อยให้มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ทำไมเราถึงไม่รู้จักตัวเอง เราทุกคนล้วนเติบโตมาพร้อมกับเงื่อนไขของสังคม เราได้รับการปลูกฝังความเชื่อบางอย่างตั้งแต่เด็ก ถูกสอนให้ทำตามกฎเกณฑ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อโตขึ้นเราถูกสอนว่าอย่าฝันใหญ่เกินไปจงเดินตามเส้นทางที่ปลอดภัย และเมื่อเราเชื่อตามนั้น เราก็เริ่มสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของเราไป เราเริ่มมองตัวเองผ่านสายตาของผู้อื่น เราถูกตัดสินจากผลการเรียน จากอาชีพที่ทำ จากจำนวนเงินที่เราหามาได้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเปลือกของเราเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา สตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple เคยพูดไว้ว่า เวลาของคุณมีจำกัด ดังนั้นอย่าเสียมันไปกับการใช้ชีวิตตามแบบของคนอื่น จ็อบส์ถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่บุญธรรม และถูกเลิกจ้างจากบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นเอง แต่เขาไม่เคยหยุดค้นหาตัวเอง เขาศึกษาตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เขาหลงใหลจริงๆ อะไรคือสิ่งที่เขาเกิดมาเพื่อทำ และเมื่อเขากลับมา Apple อีกครั้งเขาเปลี่ยนแปลงทั้งวงการเทคโนโลยีไปตลอดกาล สิ่งสำคัญคือเขารู้จักตัวเองและยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อมั่น สอง อุปสรรคสำคัญที่ขวางกั้นความสำเร็จ การที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเราต้องเข้าใจว่ามีสองสิ่งที่ขัดขวางเรา หนึ่ง เงื่อนไขจากอดีตตั้งแต่เด็ก เราถูกโปรแกรมด้วยความเชื่อที่ส่งต่อมาจากครอบครัวและสังคม เช่น การหาเงินเป็นเรื่องยาก ฉันไม่ฉลาดพอที่จะประสบความสำเร็จ ฉันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ในความเป็นจริง ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป แบบฝึกหัด ลองจดความเชื่อของคุณเกี่ยวกับตัวเองออกมาห้าข้อ แล้วถามตัวเองว่าความเชื่อนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงสิ่งที่ฉันถูกสอนให้เชื่อ สอง สภาพแวดล้อมรอบตัวเราเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเสพและผู้คนที่เราอยู่ด้วย หากเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคิดเชิงลบเราจะเริ่มคิดลบตาม แต่หากเราอยู่กับคนที่มีความคิดเชิงบวก มีแรงบันดาลใจ เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น แบบฝึกหัด ลองสังเกตห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด พวกเขาทำให้คุณเติบโตขึ้นหรือฉุดรั้งคุณไว้ วิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่มีใครไปถึงจุดหมายได้ถ้าไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นก้าวแรกของความสำเร็จ สอง ฝึกสร้างภาพตัวเองในแบบที่ต้องการ นึกภาพตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คุณรู้สึกอย่างไร คุณแต่งตัวแบบไหน คุณทำงานอย่างไร การสร้างภาพในจิตใจเป็นเทคนิคที่คนประสบความสำเร็จใช้กันมานาน โค้ชนักกีฬาระดับโลกหลายคนใช้วิธีนี้ เพื่อให้ลูกทีมของพวกเขาเห็นชัยชนะก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง สาม อ่านหนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิด หนังสือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เช่น Think and Grow Rich สอนเรื่องพลังของความคิด The Power of Your Subconscious Mind สอนเรื่องจิตใต้สำนึกและวิธีเปลี่ยนแปลงตนเอง สี่ เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินและความมั่งคั่ง หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี แต่ความจริงคือเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิต สี่ พัฒนาทัศนคติที่เป็นบวก โลกนี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบ คุณเลือกได้ว่าจะโฟกัสที่ด้านไหน นักจิตวิทยาพบว่าคนที่มองโลกในแง่ดีมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้าย ทุกสิ่งที่เราเห็นในโลกนี้ล้วนเริ่มต้นจากความคิด ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา ดังนั้นทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เมื่อเรารู้จักตัวเองเข้าใจศักยภาพของเรา เราจะสามารถสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมการรู้จักตัวเองถึงสำคัญที่สุด เพราะเมื่อเรารู้จักตัวเองเราจะสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของเราเองได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริง